ตอนที่102กลับบ้าน ผมไม่รู้ว่าตอนนี้ผมอยู่ส่วนไหนของประเทศ อากาศที่นี่ค่อนข้างร้อนอบอ้าว ผมเดินวนไปวนมาอยู่ตรงนั้นสักพักหนึ่งจึงคิดว่าคงต้องเลือกเดินไปทางใดทางหนึ่งได้แล้ว ไม่อย่างนั้นคืนนี้มีหวังต้องนอนกลางป่าแน่ๆ ถ้าโชคดีเดินไปเจอบ้านคนหรือเจอถนนก็จะได้ขออาศัยนอนหรือขอเข้าเมืองไปด้วย ที่ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้มีลักษณะเป็นป่าดิบแล้ง ดูจากสภาพแล้วแถวนี้ไม่น่าจะมีสัตว์ป่าอาศัยอยู่ได้ ถ้ามีมันคงอดตายกันหมดเพราะดูแห้งแล้งเสียจนต้นไม้ยังแทบจะยืนต้นตาย ดินที่นี่แห้งและแข็งเหมือนกับหิน ไม่มีร่องรอยความชุ่มชื้นปรากฏอยู่ตรงไหนเลยสักแห่ง ผมไม่รู้ว่าต้องเดินไปทิศทางใด รู้อย่างเดียวคือกำลังเดินลงเขาเพราะมันง่ายกว่าเดินขึ้น มีจังหวะหนึ่งขณะที่ผมกระโดดลงจากเนินดินเตี้ยๆและหยุดนิ่งอยู่กับที่ ความเงียบก็ปรากฏขึ้น ผมได้ยินเสียงรถยนต์วิ่งอยู่ไกลๆจึงลองกำหนดทิศทางว่ามันอยู่ทางไหน เมื่อแน่ใจแล้วผมก็รีบเดินมุ่งหน้าไปทางนั้นทันที ผมเดินตรงไปเรื่อยๆราวครึ่งชั่วโมง แต่ก็ยังไม่มีวี่แววของถนนสักที ผมหยุดเดินเพื่อฟังเสียงอีกครั้งแต่คราวนี้ไม่ได้ยินเสียงอีกแล้ว หรือว่าเราจะเดินมาผิดทาง พอสิ้นเสียงของผม เสียงในความคิดก็ตอบกลับมาทันทีว่า ไม่ผิดหรอก เดินพ้นแนวป่าข้างหน้านี้ก็เจอแล้ว เมื่อได้ยินดังนั้นผมจึงรีบลุกขึ้นและเดินไปตามความคิดที่ผุดขึ้นทันที และก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ ทันทีที่เดินตัดพ้นจากทิวไม้ตรงหน้าออกมา ผมก็เจอถนนลาดยางขนาด2 เลนสวนกัน ถนนเส้นนี้น่าจะเป็นถนนสายรอง ไม่น่าจะมีรถวิ่งสัญจรกันบ่อยเท่าไหร่ เพราะสังเกตจากวัชพืชริมทางที่ขึ้นลามเข้าไปจนถึงเกือบกลางถนน ถึงแม้ว่าตอนนี้พวกมันจะแห้งตายกันไปหมดแล้ว ผมคิดว่าก็ยังดีที่เจอถนน อย่างน้อยถ้าเราเดินตามถนนนี้ไปเรื่อยๆก็ต้องเจอรถยนต์หรือชุมชนสักแห่งอย่างแน่นอน ระหว่างรอรถยนต์ผ่านมาผมก็เดินตามถนนไปเรื่อยๆด้วยตรรกะเดิมคือเดินลงเขา ผมเดินบนถนนนั้นอยู่หลายชั่วโมงก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะมีรถยนต์ผ่านมาสักคัน ขณะนี้ผมรู้สึกหิวมากๆเพราะน่าจะสัก 7-8 ชั่วโมงแล้วที่ไม่ได้กินอาหารและน้ำ ผมหันซ้ายหันขวา ไม่มีอะไรที่พอจะบรรเทาความหิวได้เลย มีแต่ใบไม้แห้งๆกับวัชพืชที่มีหนามขึ้นอยู่ข้างทาง ผมคิดในใจว่า นี่ถ้าต้องติดอยู่แถวนี้นานๆคงอดตายแน่ ทันใดนั้นผมก็ได้ยินเสียงรถยนต์กำลังขับขึ้นเขามา มันเป็นเสียงเร่งเครื่องด้วยเกียร์ต่ำ ผมเดาว่าข้างล่างคงจะชันพอสมควร เพราะเสียงมันค่อนข้างดัง เวลาผ่านไปสักพักหนึ่งก็ปรากฏเป็นรถยนต์นั่งประเภทแวนกำลังเร่งเครื่องขึ้นเนินสุดท้ายมา ผมรีบชูมือทั้งสองข้างโบกไปมาเหนือศีรษะให้เขาเห็นได้ตั้งแต่ไกล ทันทีที่เขาเห็นผม เสียงเครื่องยนต์ก็ชะลอลงทันที แล้วความเร็วของรถก็ค่อยๆช้าลงช้าลง ผมเอามือโบกข้างลำตัวช้าๆ เพื่อเป็นสัญลักษณ์แสดงความจำนงว่าจะขออาศัยไปด้วยอย่างชัดเจน แต่ในขณะที่รถยนต์คันนั้นใกล้จะถึงผมเพียงไม่กี่เมตร เขากลับเร่งเครื่องขับผ่านหน้าผมไปอย่างไม่คิดจะจอดอีกเลย อ้าว ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ ผมมองตามหลังรถคันนั้นไปอย่างไม่ละสายตา โดยหวังว่าเขาอาจจะเปลี่ยนใจหยุดรับผม แต่ก็ไม่เป็นเช่นนั้น เขาขับห่างออกไปเรื่อยๆ จนลับสายตา ผมยืนอยู่ตรงนั้นโดยไม่เดินไปไหนอยู่สักพักใหญ่ๆ ที่หยุดเพราะว่ายังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเดินลงเขาต่อ หรือจะเดินขึ้นเขาตามรถคันนั้นไปดี ผมไม่แน่ใจว่าหากเดินลงเขาตามตะกะเดิม มันจะยิ่งทำให้ผมห่างไกลเมืองไปเรื่อยๆหรือเปล่า ปัญหาใหญ่ของผมคือตอนนี้ไม่รู้ว่าตัวเองนั้นอยู่ตรงพิกัดไหนของประเทศ และอยู่ใกล้อะไร ทำไมรถคันนั้นถึงไม่จอดรับเรานะ ผมถามในใจ พร้อมกับก้มมองดูสารรูปของตัวเอง และผมก็รู้คำตอบทันที ตอนนี้ลักษณะการแต่งกายของผม ดูแล้วน่าจะเหมือนกับชาวเขาเผ่าใดเผ่าหนึ่ง คือใส่เสื้อที่มีลักษณะเป็นผ้าฝ้ายทอมือ ใส่กางเกงเอวหลวมขายาว ด้านหลังสะพายกระบอกไม้ที่บรรจุรูปของเดอะวินส์ไว้ และที่สำคัญที่สุดคือ ที่ใต้ผ้ารัดเอวด้านหน้ามีมีดเล่มใหญ่เหน็บอยู่อีกหนึ่งเล่ม ต้องเป็นที่การแต่งตัวของเรากับเจ้ามีดเล่มนี้แน่ๆ เขาอาจจะคิดว่าเราเป็นโจรป่ามาดักปล้นเขามั้ง ผมเดินวนไปวนมาอยู่ตรงนั้นสักพักใหญ่ๆ มารู้ตัวอีกที พระอาทิตย์ก็เริ่มคล้อยต่ำจวนเจียนจะลับขอบฟ้าเต็มที ผมจึงตัดสินใจรีบเดินลงเขาต่อดีกว่า ถึงอย่างไรก็ไม่รู้ทั้งสองทาง ผมเดินลงมาตามทางได้ประมาณเกือบ1 ชั่วโมง ตอนนี้ท้องฟ้าเริ่มมืดแล้ว อยู่ๆผมก็ได้ยินเสียงรถยนต์ขับลงมาจากเขา ผมจึงหยุดรอเพื่อเตรียมตัวโบกรถคันนั้นทันที คราวนี้ผมย้ายเอามีดที่เหน็บอยู่ด้านหน้ามาไว้ที่ด้านหลัง แล้วก็หันหน้าเพื่อไม่ให้เขาเห็นว่ามีอะไรเหน็บอยู่ ผมเห็นแสงไฟหน้ารถสาดลงมาตามทางที่โค้งไปโค้งมาขณะกำลังปล่อยตัวลงเขา เมื่อมาถึงตรงจุดที่ผมยืนอยู่ เหมือนกับว่าคนขับไม่ทันรู้ตัวว่าจะมีใครมายืนโบกอยู่ริมทางในเวลาค่ำคืนอย่างนี้ ประกอบกับจังหวะที่รถกำลังลงเขา จึงทำให้รถคันนี้ขับเลยผมไปหลายสิบเมตร ก่อนที่จะเบรกอย่างแรงเพื่อจอดรอ ผมจึงรีบวิ่งตามไปทันที รถคันนี้เป็นรถกระบะแบบมีแคป หลังกระบะมีสิ่งของบรรทุกอยู่บ้างเล็กน้อย เมื่อเขาเลื่อนกระจกลง มองเห็นคนขับเป็นชายวัยกลางคน ผมก็รีบแสดงความจำนงทันที ขออาศัยไปด้วยคนได้ไหมครับ
จะไปไหนล่ะ
ผมจะไปกรุงเทพครับ
นั่งกระบะท้ายได้หรือเปล่าล่ะ ที่นั่งเต็มหมดแล้ว เราจะเข้ากรุงเทพเหมือนกัน
ได้ครับ นั่งได้ครับ
ได้ก็ขึ้นมาเลย มา มากระโดดขึ้นมาได้เลย
ขอบคุณมากครับ คนขับกวักมือเรียก ผมก็รีบกระโดดขึ้นรถทันที โดยมีผู้หญิงที่นั่งตอนหน้าข้างคนขับยิ้มร่าแสดงไมตรีให้ บนกระบะท้ายนี้มีสิ่งของวางอยู่บ้างไม่มากนัก พอมีที่ให้ผมเหยียดนอนได้อย่างสบาย แถมยังมีกระเป๋าเสื้อผ้า 2-3 ใบ และกระสอบบรรจุข้าวสารอีกหนึ่งกระสอบใหญ่ ซึ่งเหมาะสำหรับให้ผมใช้หนุนนอนอีกต่างหาก ผมดึงกระบอกไม้และมีดออกมาวางไว้ข้างๆตัว ก่อนที่จะเอนตัวลงนอนพิงมัน เมื่อมองเข้าไปในแคปโดยสาร ผมเห็นเด็กชายที่โตเกือบเป็นหนุ่มนั่งอยู่หนึ่งคน และเด็กผู้หญิงที่เล็กกว่าอีกหนึ่งคน ทั้งสองกำลังขดตัวหลับกันอยู่ในนั้น นี่แสดงว่าผมคิดถูกแล้วที่เดินลงเขามา เพราะเส้นทางนี้คือขาล่องเพื่อเข้ากรุงเทพจริงๆ ผมคิดในใจว่าดีแล้วที่รถคันแรกไม่จอดรับผม รถวิ่งไปท่ามกลางความมืดมิดในช่วงค่ำคืน ไม่มีแสงไฟจากบ้านเรือนระหว่างทางแม้แต่หลังเดียว ถึงแม้ว่าจะขับมาได้เกือบชั่วโมงแล้ว เส้นทางทั้งหมดเป็นป่าคดเคี้ยว และด้วยความอ่อนเพลียผสมกับความหิว จึงทำให้ผมเผลอหลับไป